ราคาทองคำในต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีการขยับหรือมีการปรับตัวขึ้นโดยคืนวันอังคารราคาทองคำปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงครับบวกขึ้นมา สิบเจ็ดจุดสามห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และปิดไปบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ถือว่าเป็นการปิดตลาดใกล้กับระดับสูงสุดของวันนะครับ ราคาทองคำมีการ rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้นบวกได้สัปดาห์นี้ประมาณ ยี่สิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาร่วงลงกว่า ห้าสิบ เหรียญนะครับทั้งนี้ทองคำได้รับแรงหนุนจากการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ ประจำเดือนตุลาคมถ้าเทียบ Month on Month และ Year on Year พบว่าตัวเลขเงินเฟ้อในเดือนตุลาคมมีสัญญาณของการชะลอตัวลงทั้ง ซี พี ไอ และ Core ซี พี ไอ ปัจจัยดังกล่าวจึงทำให้นักลงทุนมีมุมมองว่าหากเงินเฟ้อทางด้านการบริโภคมีสัญญาณของการชะลอตัวลงธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเองอาจจะยุติวงจรขาขึ้นในส่วนของการเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อประเด็นดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากระตุ้นหรือสร้างแรงซื้อทองคำให้มีสัญญาณของการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นทั้งนี้ Goldman Sachs วานิชธนกิจขนาดใหญ่มีการออกมาคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐว่าอาจจะเติบโตได้ประมาณ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ และมีการคาดการณ์ว่าแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นของบรรดากลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วจะยุติลงรวมทั้งมีการคาดการณ์ว่าประมาณหลังจากครึ่งปีไปแล้วในปีหน้าจะเห็นแนวโน้มหรือโมเมนตัมการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงของบรรดาเหล่าธนาคารกลางของประเทศขนาดใหญ่ มุมมองดังกล่าวจึงเป็นอีกหนึ่งแรงกดดันที่กลับมากดดันให้บอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนในตลาดพันธบัตรมีการปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงอย่างชัดเจน ทั้งนี้เราจะเห็นบอนด์ยิลด์อายุ สิบ ปีในฝั่งสหรัฐปรับตัวลงค่อนข้างแรงจากระดับ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆมาเหลือระดับ สี่จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเช้าของวันพุธนี้แนวโน้มดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนมีสัญญาณของการร่วงลงหรือมีสัญญาณของการปรับตัวลงค่อนข้างชัดเจนจึงกลับเข้ามากระตุ้นแรงซื้อทองคำให้มีลักษณะของการเด้งกลับหรือมีสัญญาณของการดีดตัวกลับได้ค่อนข้างดี อย่างไรก็ตามแม้ว่าทองคำตลาดโลกจะมีการขยับหรือมีการปรับตัวขึ้นมาได้แต่ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของไทยยังมีแนวโน้มของการซึมตัวลงหรือมีสัญญาณของการอ่อนตัวลงทั้งนี้ทองไทยในช่วงเช้าวันพุธอ่อนตัวหรือปรับฐานลง สองร้อย บาทต่อบาททองคำเนื่องจากค่าเงินบาทมีการกลับมาแข็งค่าสวนทางกับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่มีการอ่อนค่าลงทั้งนี้ค่าเงินบาทมีการกลับมาเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ สามสิบห้าบาทห้าสิบสอง สตางค์ซึ่งเป็นการแข็งค่าลงมาจากระดับ สามสิบหก บาทต่อดอลลาร์แนวโน้มการแข็งค่าของค่าเงินบาทในระดับที่ค่อนข้างมากเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ทองไทยมีการปรับตัวลงหรือมีสัญญาณของการย่อตัวลง แนวโน้มการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐรวมทั้งการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่เป็นการบ่งชี้ถึงทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงส่งผลต่อบอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะ สิบ ปีซึ่งเป็นตัวแทนของอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนรวมทั้งยังเป็นปัจจัยชี้นำหรือส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของดัชนีดอลลาร์สหรัฐและก็ราคาทองคำดังนั้นอยากจะให้นักลงทุนจับตาดูกระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยในฝั่งสหรัฐเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนทั้งนี้ในส่วนของปัจจัยที่อยากจะให้จับตาก็คือการเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนอกจากการเปิดเผยตัวเลข ซี พี ไอ ซึ่งเป็นเงินเฟ้อทางด้านการบริโภคแล้วทางฝั่งสหรัฐจะมีการเปิดเผยตัวเลขดัชนีราคาผู้ผลิตหรือ พี พี ไอ ประจำเดือนตุลาคมในคืนวันพุธประมาณ สองทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยทั้งนี้อาจจับตาดูเงินเฟ้อทางด้านการผลิตว่าจะมีสัญญาณของการชะลอตัวหรือมีการ drop ตัวลงมาสอดคล้องกับ ซี พี ไอ หรือเปล่าถ้า พี พี ไอ ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อทางด้านการผลิตมีสัญญาณของการ drop ตัวลงหรือชะลอตัวลงตามไปด้วยก็จะเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าภาพเงินเฟ้อในระบบเศรษฐกิจของสหรัฐก็มีสัญญาณของการชะลอตัวลงจริงน่าจะเป็นปัจจัยสนับสนุนหรือกระตุ้นในส่วนของตัวทองคำเพิ่มเติมนอกจากตัวเลข พี พี ไอ แล้วจะมีตัวเลขยอดค้าปลีกประจำเดือนตุลาคมซึ่งตัวเลขชุดดังกล่าวจะสะท้อนให้เห็นถึงอัตราการบริโภคการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนในฝั่งสหรัฐซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลขที่สะท้อนให้เห็นถึงทิศทางเศรษฐกิจและอัตราการบริโภคของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐได้ค่อนข้างดีเช่นเดียวกันถ้าตัวเลขยอดค้าปลีกเพิ่มขึ้นจะเป็นปัจจัยกดดันทองคำแต่ถ้ายอดค้าปลีกประจำเดือนตุลาคมออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้จะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลบวกต่อราคาทองคำให้มีโอกาสขยับและก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นได้นอกจากนี้ในส่วนของวันพฤหัสบดีจะมีผู้ว่าการเฟดคุณคริสโตเฟอร์วอร์เรนมีการออกมากล่าวสุนทรพจน์รวมทั้งการเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ในวันพฤหัสบดี ข้อมูลตลาดแรงงานและท่าทีของผู้ว่าการเฟดจะส่งผลต่อการคาดการณ์แนวโน้มอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐในช่วงการประชุมประจำเดือนธันวาคมและก็แนวโน้มของอัตราดอกเบี้ยในระยะถัดไปว่าจะมีสัญญาณหรือมีทิศทางอย่างไรทั้งนี้ต้องบอกว่าถ้าฟังจากบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดประธานเฟดสาขาผู้ว่าการเฟดรวมทั้ง ประธานเฟดคุณโจโรมพาเวลยังคงมีการส่งสัญญาณแสดงถึงความวิตกกังวลต่อแนวโน้มหรือทิศทางอัตราเงินเฟ้อที่ยังคงอยู่สูงกว่าเป้าหมายที่เฟดเคยกำหนดไว้แม้ว่า Core ซี พี ไอ Year on Year ในเดือนตุลาคมจะออกมาต่ำกว่าที่คาดการเอาไว้แต่ตัวเลขก็ยังสูงกว่าระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดกำหนดเอาไว้โดยตัวเลข Core ซี พี ไอ มีการลดลงเหลือระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ จากระดับ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่ำกว่าเดือนที่ผ่านมาและต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์แต่ตัวเลขที่ระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ยังถือว่าสูงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ที่เจ้าหน้าที่เฟดและประธานเฟดมีการประกาศเอาไว้ว่าหากเงินเฟ้อยังไม่ได้มีการปรับตัวลงสู่เป้าหมายที่เฟดกำหนดไว้ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเองก็ยังมีแนวโน้มที่จะเดินหน้าคุมเข้มนโยบายการเงินเพื่อที่จะทำให้เงินเฟ้อมีสัญญาณของการชะลอตัวหรือ drop ตัวลงกระแสการกล่าวสุนทรพจน์การสนับสนุนการคุมเข้มนโยบายการเงินของบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดหรือประธานเฟดสาขายังอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สร้างแรงกดดันกลับเข้ามากดดันในส่วนของตัวราคาทองคำเพิ่มเติม นอกจากนี้อาจจับตาดูการเคลื่อนไหวของทิศทางตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐรวมทั้งวันพุธนี้จะมีการพบปะกันของประธานาธิบดีโจไบเดนและประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในการประชุมเอเปกทั้งนี้การประชุมพบปะกันระหว่างผู้นำสหรัฐและผู้นำจีนถือว่าเป็นสิ่งที่นักลงทุนจับตาเนื่องจากสถานการณ์ความตึงเครียดเกี่ยวกับประเด็นสงครามการค้าและความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนในช่วงที่ผ่านมามีสัญญาณไม่ค่อยดีนักหากการพบปะกันระหว่างผู้นำสหรัฐและผู้นำจีนสามารถคลี่คลายหรือลดสถานการณ์ความตึงเครียดดังกล่าวได้ จะทำให้การลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงหรือตลาดหุ้นมีสัญญาณของการขยับหรือมีสัญญาณของการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นได้ค่อนข้างดีซึ่งอาจจะกลับมากดดันทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยแต่หากสถานการณ์เป็นไปในทางตรงกันข้ามไม่มีความคืบหน้าในการยุติสงครามการค้ารวมทั้งสหรัฐอาจจะยังคงส่งสัญญาณสนับสนุนไต้หวันให้มีการแสดงท่าทีเป็นปรปักษ์กับจีนประเด็นดังกล่าวอาจจะทำให้ความหวังว่าความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนที่มีความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีสถานการณ์เกี่ยวกับแนวโน้มความสัมพันธ์มีความขัดแย้งยืดเยื้อและก็ดำเนินต่อไปสถานการณ์ดังกล่าวจึงมองว่าเป็นปัจจัยที่ตลาดยังคงจับตาเพื่อใช้ในการคาดการณ์แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวการลงทุนในฝั่งทองคำในช่วงสั้น สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับแม้ว่าราคาทองคำจะเด้งกลับหรือมีการฟื้นตัวกลับได้ค่อนข้างดีแต่หากดูจากสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ราคาทองคำลงไปกว่า ห้าสิบ เหรียญต้องบอกว่าการเด้งกลับหรือการดีดตัวกลับของตัวราคาทองคำที่บวกได้ประมาณ ยี่สิบ กว่าเหรียญในสัปดาห์นี้ถือว่ายังไม่สามารถชดเชยหรือหักล้างในส่วนของแรงขายของตัวทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมานอกจากนี้ภาพของทองคำยังมีลักษณะของการแกว่งตัวในทิศทาง sideway down รวมทั้งนักลงทุนยังไม่แน่ใจว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะยุติวงจรขาขึ้นของอัตราดอกเบี้ยจริงหรือเปล่าปัจจัยและประเด็นดังกล่าวเนี่ยจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงทำให้ราคาทองคำอาจจะยังขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกล ทั้งนี้ถ้าราคาทองคำเด้งขึ้นมาให้จับตาแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ว่าจะสามารถ break out หรือผ่านระดับดังกล่าวได้ไหมระดับดังกล่าวถือว่าเป็นกรอบหรือ channel ของทิศทาง sideway down ถ้าราคาทองคำเด้งกลับหรือมีการดีดตัวกลับยังไม่สามารถ break out หรือยืนเหนือระดับดังกล่าวได้ภาพของทองคำจะมีลักษณะของการแกว่งตัวในทิศทางซึมตัวลงแต่ถ้าผ่านระดับดังกล่าวได้ภาพของทองคำจะลดมุมมองเชิงลบลงแต่เปลี่ยนรูปแบบจาก sideway down มาเป็น sideway ซึ่งมีกรอบแนวต้านด้านบนเป็น high ของรอบที่ผ่านมาในโซนระดับ สองพัน กับ เก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในระยะสั้นหลังจากราคาทองคำเด้งหรือมีการดีดตัวขึ้นมาแล้วในระดับหนึ่ง วาย แอล จี แนะนำจับตาแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ว่าราคาจะสามารถทรงตัวเหนือระดับดังกล่าวได้ไหมถ้ายังไม่สามารถยืนหรือทรงตัวเหนือระดับดังกล่าวได้แนะนำใครที่มีทองคำอยู่เป็นลักษณะของการทยอยแบ่งขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงหากคิดเป็นทองไทยอยู่ที่ระดับ สามหมื่นสามพันสามร้อย บาทต่อบาททองคำแต่ว่าถ้าผ่านในส่วนของโซนแนวต้านระดับดังกล่าวได้สามารถชะลอการขายไปที่ต้านถัดไปในโซน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพัน กับ เก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นกรอบด้านบนของทิศทาง sideway ทั้งนี้ในส่วนของใครที่ขายทองคำออกไปแล้วหากราคาอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาจริงให้ดูแนวรับ หนึ่งเก้าสี่สาม หนึ่งเก้าสองหก หากราคาไม่หลุดถือว่าการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาจะชนกรอบแนวรับด้านล่างซึ่งเป็นกรอบของทิศทาง sideway down ปกติเวลาราคาลงมาชนกรอบแนวรับด้านล่างจะมีจังหวะของการเด้งกลับหรือการดีดตัวกลับของราคาในหลายๆครั้งแนะนำนักลงทุนสามารถเข้าซื้อเล่นสั้นหวังทำกำไรจากการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นของราคาได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามนักลงทุนในฝั่งของทองคำไทยหรือทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ซื้อขายในรูปแบบของเงินบาทอาจจับตาการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทประกอบกับการตัดสินใจอย่างใกล้ชิดเนื่องจากค่าเงินบาทมีการแกว่งตัวค่อนข้างผันผวนทั้งนี้ประเมินกรอบแนวต้านของทองไทย ต้านแรกอยู่ที่ระดับ สามหมื่นสามพันสามร้อย บาทต่อบาททองคำเป็นโซนขายแต่ถ้าผ่านได้จะมีต้านถัดไปในโซนระดับ สามหมื่นสามพั พันห้าร้อยห้าสิบ สามหมื่นสามพันแปดร้อย บาทต่อบาททองคำ ขณะที่แนวรับประเมินไว้บริเวณ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ถึงระดับ สามหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองคำ สำหรับโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับของ วาย แอล จี Bullion International มีการลดในส่วนของการวางเงินหลักประกันลง ปกติวางเงินหลักประกัน หนึ่งแสน บาทนะครับ ตอนนี้ลดลงมาเหลือ ห้าหมื่น ห้าหมื่น เนี่ยซื้อทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดได้ หนึ่ง กิโลนะครับ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดได้ หกสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับ ถ้าอย่างไรแล้วสนใจก็ติดต่อมาที่ วาย แอล จี Bullion International ได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ